สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาหาหลักสิบบนงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 64 นะคะก็วันงวดที่แล้วนะคะงวดวันที่ 1 พฤศจิกาถือว่าเราพลาดในหลักสิบไปนะคะพลาดในหลักสิบไปเพราะว่า ตัวที่มันชนกันมากที่สุดมันไม่เข้านะคะมันไม่เข้ามันเข้าเพียงแค่2สูตรเท่านั้นก็คือสูตรนี้กับสูตรนี้นะคะสูตรที่1ที่2นี้นะคะเป็นสูตรที่มันเดินดีมากเลยนะคะ สูตรนี้หลัก10 21 งวดก็เข้า21 งวดยังไม่เคยหลุดเลยนะคะแล้วก็มีโอกาสมาครบ10หน่วยได้ถึง19 งวดนะคะเข้า19 งวดในการมาครบ10หน่วยนะคะแล้วก็ครบ3ตัวถึง14 งวดนะคะเรามาดูต่อว่าสูตรนี้หลัก10มันจะเดินต่อได้อีกหรือไม่นะคะงวดที่แล้วเลขออก0 3 7นะคะหลัก10ก็คือ3ตรงนี้นะคะอันนี้ก็เข้า และอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรนี้นะคะสูตรนี้คำนวณ18 งวดเข้าไป16 งวดนะคะหลุดเพียงแค่2งวดเท่านั้นก็คือหลุดตั้งแต่งวดวันที่1เมษายนกับ16เมษายนนะคะหลังจากนั้นมันก็กลับเข้ามาใหม่ได้ดีนะคะมีเลขเด่นอยู่5ตัวเลขออก037ก็หลัก13ก็มานะคะแล้วก็มาครบ10หน่วยด้วยนะคะสำหรับสูตรนี้ส่วนสูตรที่3นี่ก็หลุดไปนะคะหลุดไปซึ่งแต่ก่อนนั้นเดินดีมาก17งวดเลยนะคะยังไม่เคยหลุดแต่พอเข้างวดที่18ก็หลุดไปนะคะก็ต้อง พักมันไว้ก่อนนะคะเรามาดู2สูตรที่มันเข้านี้นะคะแล้วก็จะมีสูตรใหม่เข้ามาเพิ่มเพื่อที่ช่วยในการตัดนะคะเพราะว่าสูตรแต่ละสูตรมันมีเลขเด่นอยู่หลายตัวนะคะมันมีเลขที่มีโอกาสมาหลายตัวเมื่อเรามาชนกันมันก็จะได้หลายตัวนะคะเรามาดูหลายๆสูตรเพื่อช่วย ในการตัดให้มันเหลือน้อยลงนะคะ ขอให้ดูให้จบนะคะเพื่อที่จะได้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะคะดูจบแล้วเราจะตัดสินใจยังไงก็ค่อยว่ากันนะคะแล้วก็ดูให้เข้าใจด้วยนะคะถ้าไม่เข้าใจยังไงเราก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจในทางที่ถูกต้องได้นะคะทีนี้เรามาดูสูตร หลักสิบสูตรแรกที่มันเดินดีมาตลอดนะคะ21งวดแล้วยังไม่เคยหลุดเลยนะคะ เราจะใช้หลัก พันบวกด้วยหลักร้อยนะคะ หลักพันบวกด้วยหลักร้อยของรางวัลที่1นะคะหลักพันก็คือ5หลักร้อยก็คือ0นะคะ ก็เป็น5บวก0แบบนี้นะคะ5บวก0ได้เท่ากับ5เป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะเลขเด่นตัวที่2บวก2ได้7ตัวที่3บวก1ได้8ตัวที่4บวก1ได้9ตัวที่5บวก1ได้10เอาหลักหน่วยมาคือ0ตัวที่6บวก1ได้1ตัวที่7บวก2ได้เท่ากับ3เราก็มีเลขที่มีโอกาสมาในหลัก10ได้7ตัวนะคะก็คือ5 7 8 9 0 1 3นะคะซึ่งสูตรนี้มีโอกาสมาครบ10หน่วยแล้วก็บางครั้งก็มีโอกาสมาครบ10หน่วยร้อยด้วยนะคะตัวไหนจะมาในหลัก10เราไปลุ้นกันนะคะจะไปงวดที่22ได้ไหมนะคะ สำหรับสูตรที่2นะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรของงวดที่แล้วที่มันเดินดีนะคะคำนวณ 18 งวดเข้า 16 งวดหลุดเพียงแค่ 2 งวด มันจะเดินต่อได้เป็นงวดที่ 17 ได้ไหมนะคะ สูตรของเราก็คือใช้หลักร้อยบวกด้วยหลักหน่วยของ 3 ตัวครั้งที่ 3 นะคะ หลักร้อยคือ 7 หลักหน่วยคือ 5 นะคะ7บวก5ได้เท่ากับ 12 เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ 2 เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2บวก1เป็น 3 เลขเด่นตัวที่3บวก4เป็น 7 เลขเด่นตัวที่4นะคะบวก1ได้เท่ากับ 8 เลขเด่นตัวที่5บวกค่าคงที่3ได้เท่ากับ 11 เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ 1 สูตรนี้มีเลขเด่นอยู่ 5 ตัวนะคะ 2 3 7 8 1 คือเลขเด่นของหลัก10บนงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 64 สูตรที่ 2 เป็นสูตรที่เดินดีนะคะ สูตรนี้จะเข้าเป็นงวดที่ 17 ได้ไหม เราก็ไปลุ้นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูเพียงแค่ 2 สูตรนี้ สูตรที่มันเข้าในงวดที่แล้วนะคะ ดู 2 สูตรนี้ชนกัน เราจะเห็นว่ามันชนกันทั้ง 2 สูตรนี้มีอยู่หลายตัวนะคะ มีชนกันหลายตัวนะคะ ตัวแรกก็คือเลข 7 นะคะ ตัวแรกก็คือเลข 7 ตัวที่ 2 คือเลข 8 ตัวที่ 3 คือเลข 1 ตัวที่ 4 คือเลข 3 อันนี้ชนอยู่ 4 ตัวนะคะ 2 สูตรนี้ชนกัน 4 ตัวที่มีโอกาสมาในหลัก 10 บน งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 64 นะคะ 7 8 1 3 ตัวไหนจะมาในหลัก 10 บนนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ทั้ง 2 สูตรนี้มีโอกาสมาครบ 10 หน่วย อาจจะอยู่ใน 4 ตัวนี้นะคะ อาจจะมีอยู่ใน 4 ตัวนี้ที่เป็น 2 ตัวบนนะคะ อาจจะเป็น 7 8 8 7 8 1 8 3 7 3 7 1 หรือเปล่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ เราจะเอาหลัก 10 ไปเทียบชนกับหลักหน่วยนะคะ แต่ว่าถ้าเราดูแบบนี้มันมีอยู่ 4 สูตรเพื่อยืนยันนะคะ เพื่อที่จะดูว่ามันจะมีตัวที่น้อยลงได้กว่านี้อีกหรือไม่นะคะ เรามาลองดูอีก 2 สูตรที่เดินดีนะคะ แต่ว่าเลขมันก็หลายตัวนะคะ มีอยู่ 7 ตัวนะคะ สูตรนี้เข้ามา 22 งวดเลยนะคะ สูตรนี้เข้ามา 22 งวด เดินดีมากเหมือนกันนะคะ ยังไม่เคยหลุดเลย 22 งวด สูตรของเราง่ายนะคะ ง่ายมาก เราจะใช้หลัก 10 ของ 3 ตัวครั้งที่ 1 นะคะ หลัก 10 ของ 3 ตัวครั้งที่ 1 เป็นเลขเด่นตัวแรกตัวยืนนะคะ หลัก 10 คือ 5 เราก็จะดึงมา 5 นะคะ เป็น 5 เป็นตัวแรกนะคะ ตัวที่ 2 บวกค่าคงที่ 3 นะคะ 5 บวก 3 ได้เท่ากับ 8 ตัวที่ 3 บวก 1 เป็น 9 ตัวที่ 4 บวก 1 เป็น 10 เอาหลักหน่วยมาคือ 0 ตัวที่ 5 บวก 1 ก็ได้ 1 ตัวที่ 6 บวก 1 ก็ได้ 2 ตัวที่ 7 บวก 2 ได้ 4 มี 7 ตัวนะคะ 5 8 9 0 1 2 4 คือเลขที่มีโอกาสที่จะมาในหลักสิบบนงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 64 นะคะ สูตรนี้จะเข้าถึงงวดที่ 23 ได้ไหม ไปลุ้นกันนะคะ ไปลุ้นกันว่ามันจะเข้าถึงงวดที่ 23 ได้หรือไม่นะคะ เอาละค่ะ มาดูสูตรที่ 4 นะคะ สูตรที่ 4 สูตรนี้เข้า 15 งวดนะคะ สูตรนี้เข้า 15 งวด ก็มีเลขอยู่ 7 ตัวเช่นกันนะคะ สูตรของเราก็ง่ายอีกเช่นกันนะคะ เป็นสูตรจริงๆก็เป็นสูตรเดิมนะคะ เป็นสูตรเดิม เพียงแค่เรามาปรับนิดหน่อยนะคะ เราจะใช้หลักร้อยบวกด้วยหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่ 1 นะคะ หลักร้อยก็คือ 4 หลักหน่วยก็คือ 8 นะคะ ก็เป็น4บวก8 4บวก8ได้ 12 เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ 2 เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2บวก1เป็น 3 ตัวที่3บวก1เป็น 4 ตัวที่4บวก1เป็น 5 ตัวที่5บวก2เป็น 7 ตัวที่6บวก1เป็น 8 ตัวที่7บวก1เป็น 9 ก็จะมีเลขครบ 7 ตัวแล้วนะคะ ครบ 7 ตัวแล้วก็คือ 2 3 4 5 7 8 9 ตัวไหนจะมาในหลักหน่วยบนงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 64 เราก็ไปลุ้นกันค่ะ เมื่อเราเอา 2 สูตร ดูเฉพาะ 2 สูตรนี้นะคะ ตัวที่มันชนกันก็คือเลข 5 เลข 8 กับเลข 4 นะคะ มี 5 8 และ 4 แต่ถ้าเราเอาทั้งหมดมาชนกัน เอาทั้งหมดมาชนกันนะคะ นี่นะคะ 2 สูตรแรกที่เป็นสูตรเดินดีในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ มีสูตรแรกก็คือ 5 7 8 9 0 1 3 นะคะ สูตรที่ 2 ก็คือ 2 3 7 8 1 เมื่อชนกัน 2 สูตรนี้ก็คือ 7 8 1 3 นะคะ 7 8 1 และ 3 นะคะ พอมาดูสูตรอีก 2 สูตรนะคะ เป็นสูตรที่เดินดีเช่นกันนะคะ สูตรที่ 3 นะคะ 5 8 9 0 1 2 4 สูตรที่ 4 2 3 4 5 7 8 9 นะคะ เอาทั้ง 4 สูตร มาวางไว้ตรงนี้ ปรากฏว่า ทั้ง 4 สูตรนี้ตัวที่มันชนกันดู 4 สูตรนะคะ ทั้ง 4 สูตรตัวที่มันชนกันครบทั้ง 4 สูตรมีตัวเดียวก็คือเลข 8 เอาละค่ะ 8 จะมาไหมในหลัก10บน งวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะคะ 8 จะมาหรือไม่นะคะ ยังไม่มีใครทราบนะคะว่า สูตร จะเดินต่อได้อีกหรือไม่นะคะ สูตรทุกสูตรมีโอกาสหลุดและมีโอกาสที่จะไปต่อได้เท่าๆกัน ไม่การันตีว่ามันจะถูก 100% ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า 8 ไม่มา ถ้าสมมุติว่า 8 ไม่มา ตัวไหนน่าจะเป็นตัวสำรองที่จะมา ลองดูนะคะว่าตัวที่มันชนกัน 3 สูตรมีไหม ตัวที่ชนกัน 3 สูตร โอ้ มีหลายตัวเลยนะคะ มีหลายตัวเลย ตัวแรกนะคะก็คือ 1 ตัวที่ 2 ก็คือ 2 ตัวที่ 3 ก็คือ 3 ตัวที่ 4 ก็คือ 5 ตัวที่ 5 ก็คือ 7 ตัวที่ 6 ก็คือ 9 เยอะมากเลยนะคะ รวมกันเป็น 1 2 3 4 5 6 7 ตัว รวมกันทั้งหมดเป็น 7 ตัวนะคะ เด่นที่สุดก็คือเลข 8 ที่มันชนกัน 4 สูตรทั้งหมดนะคะ 8 จะมาไหม ถ้า 8 ไม่มาก็คือ 1 2 3 5 7 9 ก็ถือว่ามันเยอะอยู่เหมือนเดิมนะคะ มันก็เยอะเหมือนเดิม แต่ถ้าสมมติว่าเราจะหาตัวรองที่เป็นตัวที่ตัดน้อยลงกว่านี้ น้อยกว่า 6 ตัวนี้มีไหมนะคะ เราจะเอาสูตรไหนมาช่วยตัดอีก เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะเราจะดูสูตรนี้นะคะ สูตรที่มีโอกาสมาครบ 10 หน่วยได้เช่นกันนะคะ มันจะมีอยู่ 3 สูตรที่มีโอกาสมาครบ 10 หน่วยนะคะ บางครั้งก็มาครบ 10 หน่วยร้อยเลยนะคะ ก็เป็นสูตรจริงๆแล้วสูตรนี้มันอยู่สูตรของสูตรหลักร้อยนะคะ เราจะใช้หลักร้อยของ 3 ตัวครั้งที่ 1 ดึงมาเป็นจุดยืนนะคะ เป็นจุดยืนจุดเป็นตัวแรกนะคะสำหรับงวดวันที่ 16 พฤศจิกาเราจะได้ตัวไหน 16 พฤศจิกาหลักร้อยของ 3 ตัวครั้งที่ 1 ก็คือ 4 นะคะ เราจะมาเป็นตัวช่วยคัดนะคะ ก็คือ 4 นะคะ 4 คือตัวแรกนะคะ แล้วทีนี้ตัวที่ 2 ก็คือบวก 1 เป็น 5 ตัวที่ 3 บวก 1 เป็น 6 ตัวที่ 4 บวก 1 เป็น 7 ตัวที่ 5 บวก 2 เป็น 9 ตัวที่ 6 บวก 1 เป็น 10 เอาหลักหน่วยมาคือ 0 ตัวที่ 7 เราจะบวกค่าคงที่ 1 ก็เป็น 1 ก็มี 7 ตัวนะคะ สูตรนี้มีโอกาสมาครบ 10 หน่วย หรือบางครั้งก็มีโอกาสมาครบ 10 หน่วยร้อยได้นะคะ สูตรนี้นะคะ 4 5 6 7 9 0 1 เอาละค่ะ เมื่อเรามาเทียบชนกับสูตร ตัวที่มัน 4 สูตรนี้นะคะ ตัวที่เป็นสูตรที่เราจับคู่ได้แล้วเลขเด่นที่สุดก็คือเลข 8 รองก็คือ 1 2 3 5 7 9 ถ้าเราเอาสูตรนี้มาเทียบเราจะได้ตัวไหนที่มันจะน้อยลงกว่า 7 ตัวนะคะ น้อยลงกว่า 7 ตัว ก็แสดงว่าตัวที่มันเพิ่มเข้ามาก็คือเลข 7 นะคะ เลข 9 นี่นะคะ 7 9 แล้วก็ 5 ก็ 1 ค่ะ อย่างน้อยเราก็ตัดไปได้ 2 ตัวนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ยังไม่มีใครทราบว่าสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดนะคะ อาจจะหลุดหลายสูตรนะคะ ตัวที่มันเป็นตัวสำรองอาจจะเข้าแทนตัวที่มันเป็นเด่นๆก็ได้นะคะ ไม่มีใครทราบว่าสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดนะคะ ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ชอบตัวไหนก็เลือกนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะคะ เพราะว่าสูตรดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าสูตรไหนมันจะไปต่อได้ สูตรไหนมันจะหลุด ทุกอย่างพูดไปตามสูตรเท่านั้น ผิดถูกอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วย ขอให้เพื่อนๆดูด้วยการใช้วิจารณญาณนะคะ อย่าดูด้วยอคติ อย่าดูด้วยความมีอคตินะคะ เพราะสูตรก็ไม่มีใครรู้จริงๆว่ามันจะเข้า มันจะเดินต่อได้นะคะ ทีนี้เมื่อเราดูนะคะ มันก็จะเหลืออยู่เลขอยู่ 5 ตัวนะคะ 8 1 5 7 9 บางครั้งอยู่ในนี้แหละค่ะ ที่จะครบเป็นเลข 3 ตัวอยู่ในนี้นะคะ อาจจะเป็นเลข 3 ตัวอยู่ใน 7 ตัวนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเลข 2 ตัวอยู่ใน 7 ตัวนี้แหละค่ะ คลิปหน้านะคะจะได้เอาสูตร 3 สูตรที่มันเข้างวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ สูตร 3 สูตรที่มีโอกาสครบ 10 หน่วยนะคะ ที่มันเข้างวดวันที่ 1 พฤศจิกามาให้ท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สูตรจะเดินต่อได้ไหม ตอบไม่ได้ตอนนี้นะคะ ยังตอบไม่ได้ตอนนี้ วันที่ 16 เราจะรู้เองว่ามันจะเดินต่อได้หรือไม่ได้นะคะ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามไว้ กดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ สูตรหลักสิบหลักหน่วยล่างยังไม่ได้ลงให้ สูตรแต้มรวมบนแต้มรวมล่างยังไม่ลงนะคะ เดี๋ยวจะลงให้คลิปต่อไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆติดตามจะได้ไม่พลาดนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบผ่านไปนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านไปสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนได้ใช้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ หวังว่าทุกท่านจะเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคน สวัสดีค่ะ